น้องแอบิเกลอัพสกิลความน่ารักที่ใครเห็นแล้วก็ต้องใจละลาย พี่ๆแฟนคลับหลงรักกันตั้งแต่แบเบาะเลยละค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็พัฒนาการของน้องเกลเนี่ยอยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมของคุณแม่ และน้องเกลเนี่ยก็ตามคุณแม่ไปทำงานอยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเนี่ยโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแอบิเกลเป็นการอัพสกิลการยิ้มหวานที่หลายคนนั้นเห็นแล้วก็ต้องใจละลายเลยล่ะค่ะ พี่ๆแฟนคลับเนี่ยต่างก็เข้ามาชมบอกว่าหืมเปียผมได้แย้วละลายหมดแย้วหวานมากน้องเกล ฝ่ายเอนเตอร์เทนพนักงานในโพลิพัท น่ารักจังเลยค่ะน้องเกลใจละลายไปหมดเป็นต้น น่ารักขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ